สวัสดีครับทุกท่านครับในปี 2310 นะครับตอนที่พม่าโจมตีกรุงศรีอยุธยานะครับพม่าก็ได้รุกไล่กรุงศรีอยุธยาจนแทบจะเรียกได้ว่าจนมุมนะครับตอนนั้นพม่าได้ปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ทุกทิศทางเลยแล้วก็เอาปืนใหญ่นะครับยิงถล่มเข้าไปในพระนครนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์ หลังพิงเชือกแล้วนะครับแล้วก็ก่อนกรุงแตกทางกรุงศรีอยุธยานะครับปรากฏหลักฐานว่าได้มีการส่งราชทูตนะครับเพื่อขอเจรจาสงบศึกกับเนเมียวสีหบดีแม่ทัพของพม่าโดยตัวแทนฝ่ายกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นก็คือพระยากลาโหมโดยพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานะครับข้อมูลจากศิลปวัฒนธรรม ได้บันทึกไว้ว่ากรุงเทพมหานครศรีอยุธยากับกรุงรัตนปุระอังวะก็ร่วมสโมสรสามัคคีรถเป็นพระราชสัมพันธมิตรไมตรีสุวรรณปัตภีทองแผ่นเดียวกันมาแต่ก่อนมิได้เคยเป็นปัจจานึกแก่กันบัดนี้มีมูลเหตุแห่งเพศนาธิกรเกิดร้าวรานเป็นประการใดพระเจ้าอังวะผู้เป็นอิสราธิปไตยในพุกามประเทศทิศอัสดงจึงส่งพยุหโยธาทัพมากระทำวิหิงสาการแก่พระนครศรีอยุธยาฝ่ายปราจีนทิศประเทศเขตสยามให้ได้รับความร้อนอกสมณพราหมณาประชาราษฎร์ทั้งปวงดังนี้แปลก็คือนะครับทางทูตอยุธยาเนี่ยก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่เคยจะรบกันนะครับตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ามีเหตุอันใดนะครับถึงได้มาตีกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ทางทิศตะวันออกแบบนี้นะครับอันนี้แปลสั้นๆนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแปลได้แค่นี้นะครับฝ่ายพม่านะครับก็ได้ตอบกลับมาว่าแต่ก่อนพระนครศรีอยุธยาเคยถวายสุวรรณหิรัญบุปผาบรรณาการแก่กรุงหงสาวดีมาตราบเท่าถึงกรุงอังวะได้เป็นใหญ่บัดนี้กรุงไทยตั้งแข็งเมืองมิได้ไปอ่อนน้อมยอมออกแก่กรุงอังวะ ละขนบธรรมเนียมบูรพประเพณีเสียพระเจ้ากรุงอังวะจึงให้ยกทัพมาตีเอาเมืองออกเหมือนอย่างแต่ก่อนนะครับก็คืออันนี้ไม่น่าจะยากเท่าอันเมื่อกี้นะครับถ้าจะแปลนะครับก็คือทางพม่าครับเนเมียวสีหบดีตอบกลับว่าเมื่อก่อนอยุธยาเคยถวายเครื่องบรรณาการนะตั้งแต่สมัยหงสาวดีตั้งแต่สมัยบุเรงนองแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าทำไมตอนนี้ไม่ส่งนะครับก็เลยกษัตริย์อังวะเนี่ยก็เลยให้มาตีเอาเมืองนะครับนอกจากนี้นะครับนอกจากส่งทูตไปนะครับตอนส่งทูตไปมีบันทึกอยู่แค่นั้นนะครับแล้วก็นอกจากส่งทูตไปแล้วก็ยังมีในพงศาวดารพม่านะครับบอกว่ามีการเจรจาผ่านพระราชสารด้วยนะครับ โดยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีสารไปถึงว่าหนังสือเราพระยาสุรเทพพระมนตรีผู้เป็นมหาจตุรงค์บรินายกดุจจักแก้วอันประดิษฐานใต้เบื้องบงกฎเรนุมาตรพระบาทสมเด็จพระบพิตรพระพุทธเจ้าอยู่หัวกรุงเทพธราวดีศรีอยุธยาอันประกอบด้วยบุญญาธิการเป็นอันมากมีเศวตกุญชรเผือกขาวแดงด่างหลายช้างมาถึงผู้เป็นมหาจตุรงค์บรินายกซึ่งประกอบด้วยปัญญาวิริยะสุรสติด้วยบัดนี้พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว กรุงรัตนปุระอังวะ ซึ่งพระองค์ประกอบด้วยเศวตกุญชรเผือกขาวแดงด่างหลายช้างและประกอบด้วยบ่อแก้วบ่อทองเป็นพื้นเมืองมีพระบรมราชโองการให้พวกท่านยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานั้นก็มิได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดตั้งแต่แผ่นดินพระเจ้าปู่ทวดแลจนแผ่นดินพระเจ้าปู่นั้นมาก็เผื่อแผ่ผูกราชสัมพันธมิตรไมตรีร่วมสามัคคีเป็นสุวรรณปฐพีเดียวกันอันสนิทไม่ได้ร้าวฉานจนถึงพระเจ้าแผ่นดินเราทุกวันนี้ซึ่งข้างเรามิได้เอาเครื่องราชบรรณาการแลช้างสีต้นมงคลแลม้าสีต้นมงคลไปถวายแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทพระเจ้ากรุงอังวะนั้นเพราะรามันประเทศเป็นขบฏขวางทางอยู่มิได้ไปถวายเพราะฉะนั้นบัดนี้เราจะถวายช้างสีต้นมงคลม้าสีต้นมงคลกับเครื่องราชบรรณาการตามธรรมเนียมเดิมนะครับอันนี้ก็ประมาณว่า พอพม่าบอกว่าเนี่ยก็มาตีเพราะว่าไม่ถวายเครื่องบรรณาการไงไทยก็เลยตอบกลับไปว่าก็เนี่ยตอนนั้นที่ไม่ได้ถวายเพราะว่ารามันนะครับรามันหรือว่ามอญเนี่ยนะครับขวางทางอยู่นะครับมอญก็คือหงสาวดีนะครับขวางทางอยู่ทำให้ไม่สามารถไปส่งเครื่องราชบรรณาการได้นะบัดนี้เนี่ยหลังจากนี้เนี่ยก็จะให้ตามเดิมเลยคือประมาณว่าให้ถอยทัพไปนะครับเดี๋ยวจะให้ของบรรณาการตามเดิมนะครับแต่เอาจริงๆพม่าครับคือพม่ามาถึงขนาดนี้กรุงจะแตกอยู่แล้วนะครับคือการเจรจาที่มันจะได้ผลนะมันต้องก้ำกึ่งกันใช่ไหมครับว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบก้ำกึ่งกันอะมันไม่ใช่แบบ อีกฝ่ายนึงจะชนะแล้วเราขอหยุดอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้มันก็คือฝ่ายที่ได้เปรียบเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับนะฝ่ายพม่านะครับก็เลยตอบมานะครับก็เลยตอบมาว่า แจ้งความยังอมาตย์เสนาบดีอยุธยาทั้งหลายทราบด้วยพระเจ้าช้างเผือกผู้มีบุญญาธิการผ่านพิภพกรุงรัตนปุระอังวะมีพระบรมราชโองการให้พวกเราผู้เป็นข้าของพระองค์ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานั้น บัดนี้กรุงทั้งสองได้กระทำยุทธนากันอุปมาเทียบเหมือนคันชั่งอันตรงข้างหนึ่งใส่กลับหนึ่งข้างหนึ่งใส่ซึ่งน้ำหนักผิดกันนักซึ่งท่านมีสารมาว่าจะถวายพระราชบุตรีบุตราแลช้างสีต้นมงคลแลม้าสีต้นมงคลแลเครื่องราชบรรณาการนั้นท่านจงเอาไว้เมื่อภายหลังเถิดเวลานี้ขอท่านส่งปืนใหญ่สองพี่น้องให้แก่เราก่อนหรือท่านอยากจะยุดตรองดูฝีมืออีกให้ท่านจัดพลทหารที่มีฝีมือมา 1,000 คนฝ่ายเราจะจัดพลทหารแต่100เดียวออกจับพลทหารท่านหรือท่านจะจัดมา10,000 คนเราจะจัดแต่เพียง1,000 คนออกตีกองทัพท่านให้แตกยับเยินไปนะครับอันนี้พม่าก็กวนแล้วครับอารมณ์กวนแล้วแบบว่าคือเปรียบเทียบระหว่างคันชั่งแล้วว่ามันไม่ได้สูสีกันนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับคือเขามีน้ำหนักมากกว่านะครับจะมาเจรจาอะไรเรื่องนี้เอาไว้ทีหลังนะครับให้เอาทหาร ออกมา1,000คนเลยเดี๋ยวพม่าเอาไป100คนน่าจะไล่จับไล่ฆ่าให้หมดเลยนะครับพระเจ้าเอกทัตก็เลยโกรธนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยไอ้พวกพม่าเนี่ยเจรจาโกหกเปล่าๆนะครับหาเอาความจริงไม่ได้เอาความไม่ได้เลยนะครับก็รบกันต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์นะครับว่าตอนนั้นเขาก็มีการเจรจาสงบศึกเหมือนกันนะครับตอนที่กรุงใกล้จะแตกแล้วนะครับมันก็เลยเป็นการเจรจาที่ไม่ค่อยจะเป็นผลสักเท่าไหร่นะครับฝ่ายที่ได้เปรียบเขาก็ไม่ยอมนะครับวันนี้ถ้าชอบช่องเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์วิดีโอให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ